เขาฝากมาบอกคุณว่า วันนี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรนะคะ คลิปนี้เป็นการไพ่โดยรวมนะ ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ค่ะ ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ ใครอยากให้ตรงขึ้นทักจองคิวดูดวงส่วนตัววันนี้มีโปรแบบแชทนะคะ เริ่มเลยนะ ฉันน่ะส่องดูเธอตลอดนะ ฉันก็อยากรู้ความเคลื่อนไหวของเธอว่าเธอเป็นยังไงบ้าง บางครั้งก็เห็นเธอมีความสุข แต่บางครั้งก็เห็นเธอไม่อัปเดตใดๆ เหมือนเธอโลกส่วนตัวสูงมากขึ้น พอเธอยิ่งโลกส่วนตัวสูงมันก็ทำให้ฉันยิ่งอยากรู้ว่าเธอทำอะไร เธอเป็นยังไง มันก็มีความรู้สึกอยากกระตือรือร้นสนใจมากขึ้น แล้วก็อยากจะแสดงออกถึงความรัก แต่ว่าก็ยังไม่รู้ว่าจะทำช่วงไหนได้บ้าง เพราะว่าฉันเองเนี่ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตอนนี้เธอคิดอะไรอยู่ ฉันก็เลยพยายามที่จะหาจังหวะหาโอกาสที่จะเข้าหาเธอ แล้วก็อยากจะบอกเธอว่าเธอคือกำลังใจ คือสิ่งสำคัญ คือคนสำคัญสำหรับฉันนะ แล้วก็ฉันไม่ได้สนใจคนอื่น เพราะว่าเธอเป็นคนที่ฉันสนใจที่สุดแล้ว แล้วก็มีแค่เธอที่เข้ามาเติมเต็มฉัน แต่ฉันรู้ว่าช่วงนี้เธอเองอาจจะไม่ได้โฟกัสที่ความสัมพันธ์ ไม่ได้โฟกัสที่ฉัน แต่ฉันอยากจะบอกว่าฉันโฟกัสที่เธออยู่นะ แล้วก็ไม่ได้มองใครด้วย มองแค่เธอนั่นแหละ อยากให้เธอมีความสุขเยอะๆ อยากให้เธอมีแต่รอยยิ้ม แล้วฉันก็อยากทำให้เธอมีรอยยิ้ม อยากทำให้เธอมีความสุขด้วย เนี่ยคือสิ่งที่มันอยู่ในใจฉัน ฉันก็หวังว่าเราจะมีโอกาสได้คุยกัน หรือมีโอกาสได้ปรับความเข้าใจกัน เพราะตอนนี้เราเหมือนเราเราเหมือนมีพื้นที่ส่วนตัวหรือฉันเข้าไม่ถึงเธอ อยากจะบอกว่าฉันยังเป็นคนคนหนึ่งที่ยังเฝ้ารักเธออยู่ แล้วก็ยังรู้สึกว่าเธอคือความรักของฉัน นี่คือสิ่งที่เขานะคะ ฝากมาบอกคุณ ถ้าธาตุลมเมถุนตุลกุมธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกราศีกันนะคะ ราศีกุมนะคะ ประมาณนี้ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะ แล้วเดี๋ยววันนี้ไปก่อนไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ